มาอัปเดตผักพายพ่อใหญ่ละ กำลังติดพะวอแผ่ๆหลังจากผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง ว่าให้เราน้ำใส่ อยู่กับดินกินกับสวนโฮมฮักมื้อนี้พาทุกคนมาอัปเดตผักพายพ่อใหญ่ละ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนาะ ก็ว่าให้เราน้ำใส่เพราะว่ามันแห้งแล้วนะ กำลังติดพะวอแผ่ๆทุกคน กำลังติด เลยว่าให้เราน้ำใส่เมื่อวานนี่ ใส่เลี้ยงไว้ให้ฮากมันออกเนาะนี่ล่ะ ติดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราบ่ใส่น้ำจะ หญ้าจะเกิดนะหญ้าจะเกิดเนาะลมแห้งแห้งเด้ออาจจะมีเสียงลมเข้าเด้อทุกคน กำลังติดของเราอยู่ แดดขัวไป กำลังฝืนยอดกำลังป่งเนาะทุกคน เกษตรผสมผสานโคกหนองนาโมเดลของสวนโฮมฮักเนาะ หม่องที่นาที่เราเห็นอยู่นี่เป็น เป็นที่นาในโครงการเนาะจะเป็น เอ่อเป็นแปลงนาในโครงการโคกหนองนาโมเดลเนาะจัดสรรพื้นที่ ให้มีแปลงนานำเนาะจ้ะ ปีที่แรกเขาปลูกข้าวก่ำข้าวเหนียวก่ำเนาะข้าวเหนียวดำเนาะจ้ะ ลองเบิ่งแล้วได้ปีหนึ่งเนาะจ้ะปีหนึ่งรู้สึกว่าบ่ตอบโจทย์เนาะ ผลผลิตก็ บ่เป็น ที่น่าพอใจปีที่แล้วเลยมาปลูกผักบุ้งแก้วเนาะจ้ะนี่ คลองไส้ไก่เราเนาะ คลองไส้ไก่กว้างสี่เมตร กว้างสี่เมตรลึกสองเมตรเนาะ น้ำเต็มตลอดเนาะจ้ะเพราะว่าเราเติมน้ำไว้ตลอดเนาะจ้ะ นี่หน้าเราจะเป็นแหลมๆคือกรวยไอติมเนาะ มันก็จะเฮ็ดยากแน่เนาะจ้ะนี่แหละ พาทุกคนมาเบิ่งอัน สิย้อนแสงแน่เนาะตะเวนกำลังสิตกดินเนาะจ้ะนะ ข้างบน ข้างบนก็จะเป็นอุโมงค์ชมพูพันทิพย์แล้วก็บ่อเลขแปดของเราเนาะจ้ะนะน้ำขาวๆแล้วก็คอกควายเนาะ หม้องนี้เป็นแปลงนาเอ่อ โคกหนองนาเนาะอันนี้เป็นนาของสวนของโคกเนาะจ้ะเนาะ นี่คลองใส่ไก่ เอามาใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็เลยมาปลูกผักพายเนาะเพราะว่าปีที่แล้วนี่ลงผักบุ้งแก้วแล้วมันบ่ตอบโจทย์นะ น้ำมาหลายโพดแล้วก็ เฮ็ดให้เราจัดการน้ำบ่ได้เนาะ ผักบุ้งแก้วบ่มักน้ำหลายเกินไปแล้วก็บ่มักน้อยเนาะนั่นล่ะ แต่ว่าเอา ปีที่แล้วนี่ลองเอาผักพายมาปลูกเบิ่งรู้สึกว่าตอบโจทย์ดีอยู่ พออย่างนี้แล้วเราว่าเราจัดการง่ายกว่าเพราะว่าผักพายบ่ต้องไป เด็ดใบออกเนาะบ่ต้องเอาใบออก เราแค่เก็บเก็บแล้วก็ไปข้อยเป็นคนมัดกำนะก็แล้วเนาะจ้ะขายบ่หมดเราก็แจกพี่แจกน้องเรากินก็บ่ต้องเสียดายคือผักบุ้งเพราะว่าเราบ่ต้องเสียเวลามา ตัดใบมันออกนะเฮ็ดสวยงาม พาทุกคนมาเบิ่งภาพมุมข้างล่างสุดเนาะ โคกหนองนาของเรานี่พื้นที่แปดไร่สองงานเนาะ ข้อยจัดการ เป็นสวนเบิดเนาะจ้ะจัดการพื้นที่ อยู่นี่ก็ประมาณ บ่พอไร่หรอกประมาณ งานกว่าๆเนาะกับข้างบนอีกประมาณสองไร่ นาทั้งหมดแปดไร่สองงานเหลือนาอยู่ประมาณสองไร่กว่าๆนี่แหละนอกนั้นก็เป็นโคกแล้วก็เป็นแหล่งน้ำเนาะทุกคน เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแบบคนขี้คร้าน เพราะว่าพื้นที่นาข่อยมันมันสูงกว่าของเพิ่นนะเวลา ฝนตกข่อยบ่ทนอัดน้ำอัดยามใดข่อยให้ยามนั้น <laughs> ฮูละชั่วโมงเนาะจ้ะ นั่นล่ะ อยู่กับดินกินกับสวนกับTaiAlawanเนาะกับสวนโฮมฮัก เรื่องเล่าความสุขอยู่นาอยู่ไร่ใส่เสื้อแถมเนาะจ้ะพามาอัปเดต ผักพายเด้อจ้ะมื้อนี้ ติดแล้วพ่อใหญ่ละปลูกไว้ เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเอาน้ำใส่เลี้ยงแล้วเนาะจ้ะ ติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ มักกะถูกใจใช่ก็กดแชร์นำเด้อจ้าพามาดูผักพายหรือว่าผักก้านจองของพ่อใหญ่ระจ้า